สวัสดีครับผม ชาติคนโคกครับ กับคำอีสานเก่าๆ มาบอกให้ฟังนะครับ บางคำเฮาก็ลืมไปแล้วนะครับ บางคำเฮาก็บ่ทันลืมดอก แต่ว่าก็บ่ค่อยได้ใช้เนาะครับ มื้อนี้เอาคำว่า ป่องเอี้ยมนะครับ ป่องเอี้ยมหมายถึงหน้าต่างนะครับ ป่องเอี้ยมก็คือหน้าต่างนี่แหละนะครับ สมัยก่อนเขาเจ้าเอิ้นป่องเอี้ยมเนาะ ผมได้สอบถามกับคนอายุหลายๆ นะครับ ประมาณ 80 ขึ้นนะครับ สองสามคนนะครับ ผมไปถามเพิ่นว่า แต่กี้เพิ่นคือเอิ้นป่องเอี้ยมนะครับ เพิ่นก็ให้คำตอบบ่ได้ดอก เพิ่นว่า แต่ปู่แต่ย่าพู้นล่ะพาเอิ้นนะครับ ป่องเอี้ยม ป่องเอี้ยมเอาไว้เฮ็ดหยังนะครับ เพิ่นก็บอกว่า เอาไว้แต่ส่องเบิ่งคนนี่แหละ เอาไว้แต่ส่องเบิ่งหมูเบิ่งหมาเบิ่งเป็ดเบิ่งไก่นี่แหละนะครับ ถ้าเฮาอยู่ในห้องยามมื้อคืนนะครับ ในห้องนำในหับยามมื้อคืนเนาะครับ เพิ่นก็สิมีป่องเอี้ยมขนาดบ่ใหญ่นะครับ เอาไว้แต่ส่องเบิ่งคนนะครับ หรือส่องเบิ่งขี้ขโมยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ผู้ใดมาเฮือนมาซานก็สิได้ส่องเบิ่ง สำหรับป่องเอี้ยมนั้นมีขนาดแตกต่างกันนะครับ ถ้าอยู่ในห้องในหับก็อาจสิอันน้อยนะครับ แต่ว่าถ้าอยู่ในข้างนอกนะครับ ก็สิเป็นบานใหญ่ๆ จักหน่อยนะครับ เพิ่นว่าแต่กี้ป่องเอี้ยมบ่ค่อยมีบานนะครับ บ่มีบานปิดนะครับ บ่ค่อยมีบานปิดดอกนะครับ ก็อาจสิเฮ็ดเป็นป่องโซโวไว้ซื่อนะครับ แต่ว่าบางเฮือนอาจสิมีแนวปิดแนวหยังนะครับ อาจสิมีผ้า อาจสิมีหยังนะครับ อันนี้ก็คือป่องเอี้ยม แต่ซุมื้อนี้ก็บ่ได้เอิ้นป่องเอี้ยมคือเก่าแล้วครับ เอิ้นเป็นหน้าต่างนะครับ มีบานอย่างดีนะครับ สวยงามเนาะครับ ซุมื้อนี้บ่คือสมัยก่อนนะครับ คำว่าป่องเอี้ยมก็เลยลืมกันไปแล้วล่ะ 80-90% ผมว่าบ่รู้จักดอกนะครับ นอกจากผู้เฒ่าๆ โตๆ นะครับ เขาเจ้าเคยเอิ้น เขาเจ้าก็อาจสิบ่ลืมเนาะครับ แต่ว่าผู้เกิดใหม่ใหญ่รุ่นก็ลืมกันไปแล้ว ขอบคุณหลายๆ ครับที่รับชมนะครับ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม